สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มที่ 30 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอผลการทดลองครั้งที่ หนึ่ง ของเรื่องหัวข้อ Hero steam turbine นะครับ พร้อมทั้งระบุปัญหาที่เจอกับสิ่งที่เราต้องแก้ไขครับ
เอ่อจากคลิปผลการทดลองครับ ปัญหาที่พวกเราเจอก็คือ ระยะการหมุนของเชือกเอ่อเป็นมีระยะที่จำกัดนะครับ ก็คือเมื่อตัว boiler หรือว่ากระป๋องหมุนไปสัก ระยะหนึ่ง มันจะเกิดเอ่อเชือกจะเกิดเป็นเกลียว แล้วก็ทำให้หมุนต่อไม่ได้ครับ แล้วก็ปัญหาที่สองก็คือไอน้ำที่ออกมาเป็นที่เป็นตัวขับเคลื่อนของ boiler เอ่อเป็นไอน้ำออกมาที่ ยังไม่เพียงพอหรือว่ายังไม่คงที่ครับ
ครับจากปัญหาที่กล่าวไปเบื้องต้นครับก็เรามีแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่คาดไว้ดังนี้ครับ หนึ่ง ปัญหาเรื่องของเชือกที่เราพบเจอนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนเชือกเปลี่ยนขนาดของเชือกนะครับเป็นเชือกที่มีขนาดเส้นเล็กลง อย่างเช่นเส้นด้ายหรือว่าเป็นเชือกเอ็นหรือเชือกไนลอนนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือลดปัญหาการเกิดเกลียวของเชือกเวลาที่ boiler มันหมุนนะครับ ต่อไปปัญหาที่สองปัญหาของไอน้ำนะครับ ปัญหาที่เราเจอคือไอน้ำมันออกมาไม่คงที่นะครับแล้วก็มีทิศทางที่ค่อนข้างจะไม่แน่นอนดังนั้นเราจะทำการติดตั้งท่อที่ช่องทางออกของไอน้ำนะครับเพื่อให้เราสามารถควบคุมทิศทางการออกของไอน้ำได้ส่งผลให้ boiler สามารถหมุนได้คงที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของแหล่งความร้อนนะครับเราจะทำการเปลี่ยนมุมของการให้ความร้อนเพื่อที่จะให้ไอน้ำที่ออกมาจาก boiler ไม่ส่งผลกระทบต่อเปลวไฟหรือแหล่งความร้อนที่เราให้กับ boiler ครับ
เอ่อจากคลิปการทดลองเบื้องต้นนะครับเอ่อ ในคลิปจะเห็นว่าฐานของพวกเรายังไม่มีตัวยึดที่แน่นอนนะครับ ก็คือเพราะว่านี่เป็นการทดลองครั้งแรกของพวกเรานะครับ ก็คือเราจะทดลองก่อนว่า boiler มันหมุนคงที่ไหมหลังจากนั้นเราก็จะทำฐานให้มันคงที่ หรือว่าตัวยึดที่มันเอ่อโอเคแข็งแรงขึ้น ครับ